ไปดูทางด้านกองทัพภาคที่ 2 ค่ะ โดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 2 พร้อมด้วยศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 21 ค่ะ และกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 21 ได้จัดรถครัวสนามเคลื่อนที่ไปประกอบอาหารเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ค่ะ หลังจากที่ผ่านมาค่ะการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยระลอกใหม่ยังคงพบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ยังส่งผลต่อการดำรงชีวิตของประชาชนทั่วไปด้วยรวมไปถึงตอนนี้ธุรกิจต่างๆก็ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง ทางด้านพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการให้หน่วยทหารกองทัพบกจัดรถครัวสนามเคลื่อนที่ไปประกอบอาหารปรุงสุกกระจายนำไปมอบให้กับประชาชนซึ่งกองทัพภาคที่ 2 โดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 2 พร้อมด้วยศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 21 และกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 21 ได้จัดรถครัวสนามเคลื่อนที่ไปประกอบอาหารเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ค่ะ โดยทางด้านพันโทธนาคมเลื่อนทองผู้บังคับการกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 21 จัดรถครัวสนามพร้อมกับกำลังพลจิตอาสาพระราชทานทั้งหมด 2 แห่งด้วยกันนะคะได้แก่ที่ชุมชนวัดหนองบัวรองจำนวน 700 กล่องและที่บริเวณด้านหน้าสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 ซึ่งตรงนี้เป็นโรงพยาบาลสนามของจังหวัดนครราชสีมามีบุคลากรทางการแพทย์คอยปฏิบัติหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อดูแลผู้ป่วยที่รักษาตัวในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ก็ได้ทำข้าวกล่องมอบให้ที่สนามกีฬา 80 พรรษาอีก 400 กล่องรวม 2 ที่ทั้งหมด 1,100 กล่องค่ะ
โดยเมนูอาหารนะคะก็จะเป็นข้าวผัดพริกแกงหมูไก่พร้อมด้วยไข่ต้มกล่องละ2ฟองนะคะก็แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ